ตาบ้านจำผู้สาวฟังลำมีสู่แล้วบ่มีแฟนแล้วบ่อย่าขอเอาเอ้ยอายหากต้องห้ามหรือว่าผิดมีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรเป็นดังแก้มยังเก่าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาอยู่วงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่เจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอลำยอมใจทำผู้สาวฟังลำตัวอายบอกว่าหัวใจจำผู้สาวฟังลำตัวอายบอกว่ามีงานแต่น่าอย่าลืมเดือดซื้อวงมาล้างสมพงได้สู้เบิ่งแก็บเบิ่นเบิ่นแฟนเอาสู้ปี อยากโอนเวที ไปนำเจ้า ขอบคุณครับ
ขออนุญาตพี่น้องจะเข้าเด้อฝนย่อยให้นางดนตรีเอาแนวคุ้มของจะเข้า พี่ๆเครื่องเสียงพี่ๆคอนวอยนะคะ คุ้มของซอยกันเด้อเวอร์ไอ นี่แหละเขาว่าฝนตกมาดินและหญ้าก็ชุ่มฉ่ำ แต่หมอลำอุกใจหนักหนา กลัวเหลือเกินกลัวแฟนเพลงจะไม่มาเขาจึงเรียกฝนนี้ว่าฝนหีเขียว มาตกอย่างงามจังสี่คนกำลังมวน คุ้มลาคุ้ม
ฝนตกแล้วพี่น้อง แผนกไฟดูแลไฟหน้าเวทีหน่อยนะครับ ไฟมันสิซอดเด้อ
พี่พี่แม่แม่ๆนะคะ เบื้องเหล็กแดงเด้อรบกวนอย่าจับเหล็กแดงอย่าถือเหล็กแดงเด้อคันฝนลงมากระไดยันไฟมันนั่นลงกาวสวัสดีพี่น้อง
เตรียมพร้อมครับแต่ว่าเตรียมพร้อม โอ้ยมันมาเติมมันไปไหน คนมาบ่ล่ะ มันตกหรอก
ฝนตกครับ ฝนลงเม็ดอยู่ บ่ทันได้ตกแห้ง เสียให้ไล่ต่อมาครับนี่ฝนตกเลยนี่ ลมผมอะไรมาก